ทันใดนั้น ฉันถึงกับตะลึง ฉันหยุดหายใจประมาณ10วินาที ตาฉันไม่กระพริบ พูดอะไรไม่ออกสักคำ ฉันกำลังยืนอยู่ตรงหน้า ทรงผม สีของดวงตา ไฝใต้ลำคอ แม้กระทั่งเครื่องแต่งกายที่ฉันใช้เป็นประจำ นี่คือร่างโคลนของฉัน ฉันตกใจมาก สวัสดีทุกคน ฉันชื่อเอมมี่ และเรื่องที่อยากบอกคุณวันนี้ ยังทำให้ฉันขนลุกไปทั้งตัว คุณเคยเจอใครที่หน้าเหมือนคุณบ้างไหม คุณเคยคุยกับคนที่เหมือนคุณทุกอย่างหรือไม่ ไม่ว่าจะเป็นแววตา น้ำเสียง ลักษณะการพูด รอยยิ้มต่างๆ เหมือนคุณทุกประการ ฉันว่านี่มันน่าขนลุกจริงๆ และไม่นะ ฉันไม่ได้เจอฝาแฝดที่พลัดพรากจากฉันตอนเด็กๆ แต่ฉันเจอร่างโคลนของฉัน แล้วมันมาจากไหน ฉันจะบอกคุณทุกอย่างในคลิปวิดีโอนี้ ขอแค่ให้คุณดูให้จบ เริ่มต้นเมื่อฉันพบกับชายหนุ่มชื่อสมิธในงานปาร์ตี้ ซึ่งฉันสนใจผู้ชายคนนี้ได้โดยทันที เขาโดดเด่นกว่าคนอื่นอย่างชัดเจน ดูดี มีอารมณ์ขัน และมีพรสวรรค์มากมาย ฉันใช้เวลาตอนเย็นแอบมองเขาทุกวัน ฉันอิจฉาผู้หญิงคนอื่นๆที่เขาคุยด้วย และเต้นรำด้วย และแล้วเพื่อนคนหนึ่งของฉันก็แนะนำให้เราได้รู้จักกัน เราคุยกันถูกคอมาก และได้มีการแลกเบอร์โทรและไลน์เพื่อจะได้ติดต่อพูดคุยกันตลอด ฉันไม่รู้เหมือนกันว่าฉันกำลังหวังอะไรอยู่ แต่ฉันไม่อาจโกหกตัวเอง ฉันหลงรักสมิธเข้าให้แล้ว วันรุ่งขึ้นเขาส่งข้อความหาฉัน และชวนฉันไปเดินเล่น พอฉันได้อ่านข้อความเท่านั้นแหละ ฉันดีใจสุดๆไปเลย และมีความสุขมาก แน่นอนว่าฉันตอบตกลง ฉันมีความรู้สึกว่าฉันบินไปหาเขาด้วยปีกแห่งความรัก แล้วความสัมพันธ์ของเราก็เริ่มพัฒนามากขึ้น เหมือนในภาพยนตร์ที่โรแมนติกที่สุด การออกเดทกลางคืนและดอกไม้ในสวน เราใช้ทุกช่วงเวลาว่างร่วมกัน ฉันหลงรักสมิธมาก และเขาก็รักฉันมากด้วยเช่นกัน ทุกคนต่างพูดว่าเราเป็นคู่รักที่น่าอิจฉาที่สุด ฉันยังแนะนำสมิธให้รู้จักกับพ่อแม่ของฉัน เพราะฉันแน่ใจว่าเขาคือพรหมลิขิตของฉัน และเราจะอยู่ด้วยกันไปตลอดชีวิต แต่ผ่านไปเพียงปีเดียว ปัญหาร้ายแรงก็เริ่มต้นขึ้น เราทั้งคู่จบการศึกษาจากโรงเรียนมัธยม แล้วเราไปเข้ามหาวิทยาลัยเดียวกัน แต่เราเรียนกันคนละสาขา ดังนั้นเราจึงไม่ได้เจอกันตลอดเวลา แต่เราก็กำลังเตรียมตัวที่จะอยู่ในหอพักนักเรียน แต่พ่อแม่ของเราก็จัดการเรื่องทุกอย่าง และตัดสินใจว่าจะช่วยเรา โดยให้เช่าอพาร์ตเมนต์ของตัวเอง ดังนั้นเราจึงเริ่มอยู่ด้วยกัน และปัญหาก็เริ่มต้นขึ้น มันไม่ใช่ปัญหาทั่วๆไปในชีวิตประจำวัน แต่เพราะฉันรู้สึกว่าสมิธมีความหึงหวงฉันมากเกินไป ทั้งที่เราก็อาศัยอยู่ด้วยกัน เราไปมหาวิทยาลัยและกลับมาอยู่ด้วยกัน และใช้เวลาร่วมกันเสมอ แม้จะเป็นในช่วงพักเที่ยงก็ตาม ความจริงฉันก็ไม่ได้ติดใจอะไรหรอก แต่ฉันก็รู้ตัวว่า ตั้งแต่ที่ฉันออกเดทกับสมิธ ฉันเลิกติดต่อกับเพื่อนๆเกือบทุกคน เวลาว่างทั้งหมดของฉัน ฉันมอบให้เขา แม้กระนั้นสมิธเขาก็ยังโกรธเคืองมาก แม้ว่าฉันจะบอกว่าฉันต้องการใช้เวลาช่วงค่ำกับครอบครัว เพราะครอบครัวของฉันกำลังมีวันหยุดของครอบครัว แต่สมิธก็ไม่อยากให้ฉันห่างไปไหน และแน่นอนว่าสิ่งสุดท้ายที่เกิดขึ้นได้ก็คือ เราทะเลาะกัน และหลังจากนั้นฉันก็ไปพบเขาแค่วันละครั้งเท่านั้น ดังนั้นในช่วงระหว่างเรียน หรือเวลาว่างในมหาวิทยาลัย ฉันจะอยู่กับเพื่อนร่วมชั้น และมีเวลาให้กับเรื่องอื่น ๆ ที่ฉันสนใจ แต่หลังจากนั้นไม่นาน สมิธก็เริ่มมาวุ่นวายกับฉันอีกแล้ว เขาส่งข้อความหาฉันตลอดเวลา ถามว่าฉันเป็นยังไง เขาบอกว่าเขาคิดถึงฉัน แน่นอนว่าที่จริงฉันก็ดีใจมากที่แฟนรักฉันมาก แต่ฉันเริ่มรู้สึกว่าฉันไม่มีอิสระ ซึ่งเสรีภาพของฉันถูกจำกัดอย่างเข้มงวด ราวกับว่าชีวิตของฉันไม่ได้เป็นของฉันอีกต่อไปแล้ว ไม่นาน ฉันจึงตัดสินใจซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่ และฉันไม่บอกให้สมิธรู้เรื่องนี้ รหัสผ่านต่างๆ เกี่ยวกับโทรศัพท์เครื่องใหม่ ฉันตั้งขึ้นใหม่ทั้งหมด ไม่ให้ซ้ำกับเครื่องเดิม ฉันอยากจะมีชีวิตเป็นของตัวเองบ้าง ฉันเริ่มคุยกับเพื่อนอีกครั้ง และเราคุยกันในเรื่องต่างๆ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่พวกผู้หญิงชอบคุยกันทั่วๆไปนั่นแหละ แต่สมิธก็โกรธจริงๆ เขาตะโกนและหาว่าฉันกำลังปิดบังบางอย่างอยู่ หรือแม้แต่นอกใจเขา ฉันได้นำข้อความแชทที่ใช้งานอยู่ทั้งหมดของฉันให้เขาดู เพื่อให้เขาใจเย็นลง แต่ถึงอย่างนั้น ฉันก็คิดว่ามันน่าละอายเล็กน้อย ทำไมฉันจึงควรแก้ตัว สมิธยิ่งมีความหึงหวงมากขึ้นเรื่อยๆ จนถึงจุดที่ไม่ว่าฉันจะไปไหนเขาก็ไปด้วยตลอดเวลา แม้ว่าฉันจะไปเรียนก็ตาม ฉันรู้สึกว่าเขางี่เง่ามาก และวันหนึ่งฉันตัดสินใจว่า ถึงเวลาที่เราจะคุยกันอย่างจริงจัง ฉันบอกกับสมิธตามตรงว่า ฉันไม่พอใจกับพฤติกรรมของเขา ฉันไม่พอใจกับความไม่ไว้วางใจของเขา และข้อจำกัดเรื่องเวลาส่วนตัวของฉัน คุณรู้ไหมว่าเขาหาข้อแก้ตัวอะไรสำหรับตัวเอง เขาบอกว่าเขารักฉันมาก จนเขากลัวว่าฉันจะไปหาคนอื่นและทิ้งเขาไป แต่สิ่งที่สมิธไม่ยอมเข้าใจก็คือ วิธีที่เขาแสดงออกมา มันจะทำให้เราห่างกันไปในวันหนึ่ง และวันนั้นก็มาถึง คือวันที่ฉันทนไม่ไหวแล้ว ฉันตัดสินใจเก็บข้าวของ และบอกเขาว่า ฉันจะอยู่กับเพื่อนของฉัน2-3 วัน และการที่ฉันทำแบบนี้ แน่นอนฉันรู้ว่าเขาจะโกรธมาก เขาโกรธมากจนเกือบทำร้ายฉัน หลังจากนั้น ฉันก็ไม่อยากอยู่ในอพาร์ตเมนต์เดียวกันกับเขา แม้แต่นาทีเดียว ฉันคิดว่าการทำเช่นนี้ บางทีสมิธอาจจะคิดได้ และคงจะดีขึ้นเอง แต่ก็ไม่เป็นเช่นนั้น เขามาขอร้องให้ฉันกลับไปหาเขา และถึงกับร้องไห้ ฉันเบื่อ แต่ฉันก็รู้ว่าถึงเวลาต้องยุติความสัมพันธ์ที่เลวร้ายแบบนี้ แล้วจู่ๆเขาก็หายตัวไป เขาหยุดโทรหาฉัน และไม่ไปตามหาฉันเหมือนอย่างเคย ฉันถึงกับกังวลใจ แต่ฉันก็ไม่กล้าไปหาเขา ในอีก1 หรือ 2 สัปดาห์ต่อมา ฉันได้รับข้อความแปลกๆจากเพื่อนคนหนึ่ง เพื่อนของฉันถามฉันด้วยความแปลกใจว่า ทำไมฉันถึงกลับไปหาสมิธอีก ฉันก็แปลกใจเหมือนกันและบอกเธอว่าฉันไม่เคยคิดที่จะกลับไปหาสมิธเลยแต่เธอยืนยันว่าเธอเห็นฉันกับเขาเมื่อครึ่งชั่วโมงที่แล้วที่สวนสาธารณะในเมืองซึ่งมันก็น่าแปลกยิ่งขึ้นเพราะหลังจากนั้นเพื่อนของฉันบอกว่าเธอเห็นเราในโรงภาพยนตร์แม่ของสมิธโทรหาฉันพูดกับฉันเหมือนกับว่าความสัมพันธ์ของเรายังดีอยู่และบอกว่าเมื่อวานตอนที่ฉันไปเยี่ยมพวกเขาฉันทิ้งถุงมือไว้ที่โถงทางเดินแต่มันเป็นไปได้ยังไงเพราะฉันไม่ได้คุยกับสมิธเกือบ1 เดือนแล้ว จนมาวันหนึ่งฉันต้องไปเอาของใช้ส่วนตัวจากอพาร์ตเมนต์ฉันพบความจริงที่น่าตกใจมากโดยไม่คาดคิดแต่ประเด็นคือฉันแพ้กลิ่นน้ำหอมชนิดหนึ่งซึ่งฉันจะไม่ยอมเข้าร้านนี้เพื่อซื้อน้ำหอมนี้เลยแต่วันหนึ่งฉันบังเอิญไปเจอร้านขายน้ำหอมฝรั่งเศสเล็กๆแห่งหนึ่งซึ่งฉันใช้น้ำหอมนั้นได้และในวันนั้นฉันก็ซื้อมันมาคราวนี้ฉันก็ไปที่นั่นด้วยแต่คนขายที่รู้จักฉันเป็นการส่วนตัวก็แปลกใจมากและพูดว่าฉันมาเมื่อ 2-3 วันก่อนและซื้อน้ำหอม2 ห่อและฉันก็อยู่กับแฟน ตอนนี้ฉันทนต่อไปไม่ได้แล้วฉันก็เลยไปที่อพาร์ตเมนต์ที่สมิธกับฉันเคยอยู่ด้วยกันฉันไม่กล้าใช้กุญแจเปิดประตูฉันจึงตัดสินใจเคาะประตูและจากนั้นก็ได้ยินเสียงฝีเท้าใครสักคนกำลังเดินมาแล้วประตูก็เปิดออกทันใดนั้นฉันถึงกับตะลึงฉันหยุดหายใจประมาณ10 วินาทีตาฉันไม่กระพริบพูดอะไรไม่ออกสักคำฉันกำลังยืนอยู่ตรงหน้าทรงผมสีของดวงตาไฝใต้ลำคอแม้กระทั่งเครื่องแต่งกายที่ฉันใช้เป็นประจำนี่คือร่างโคลนของฉันฉันตกใจมากส่วนร่างโคลนนั้นดูไม่ตกใจอะไรเลยที่เห็นฉัน เธอยิ้มและโบกมือให้ฉันมีลมพัดผมของเธอจนสะบัดมาใกล้ๆใบหน้าของฉันฉันได้กลิ่นผมของเธอและมันก็เป็นกลิ่นแชมพูที่ฉันใช้เป็นประจำฉันคิดว่าฉันกำลังจะบ้าไปแล้วมันเป็นไปได้ยังไงมันเกิดอะไรขึ้นที่นี่ร่างโคลนของฉันได้พูดขึ้นมาก่อนเธอแนะนำตัวเองว่าเธอชื่อ เอมม่า อย่างน้อยชื่อของเธอแตกต่างกับฉันเธอเชิญฉันเข้าไปในอพาร์ตเมนต์ที่นั่นทุกอย่างยังคงอยู่ในที่ของมันเหมือนเดิมราวกับว่าฉันไม่ได้จากไปเลยและเหมือนกับเรายังคงใช้ชีวิตเหมือนคู่รักที่มีความสุขแม้ว่าสมิธจะไม่ได้อยู่กับฉันก็ตามแต่สมิธอยู่กับเอมม่าฉันยังไม่รู้ว่าจะพูดอะไรดีแต่ร่างโคลนได้พูดขึ้นก่อนและเธอบอกว่าเธอจะบอกฉันทุกอย่างกับสิ่งที่เกิดขึ้น เธอบอกว่าเอมม่าเป็นชื่อจริงของเธอและเธอก็หลงรักสมิธตั้งแต่มัธยมเธอติดตามสมิธตลอดพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้สมิธสนใจแต่เปล่าประโยชน์สมิธตกหลุมรักฉันเราเริ่มคบกันจากนั้นเราก็มาอยู่ด้วยกันแต่เอมม่าก็ยังไม่หมดหวังและย้ายไปยังมหาวิทยาลัยอื่น ย้ำเตือนตัวเองอยู่เสมอว่าถ้าโชคดีจะทำให้สมิธรักตัวเองให้ได้จนกระทั่งตอนนี้ฉันจากสมิธไปและสมิธก็รับไม่ได้กับความสูญเสียและตัดสินใจว่าถ้าฉันอยากอยู่กับเขาแล้วเขาก็จะสร้างเอมี่ของเขาเองสมิธได้นึกถึงเอมม่าขึ้นมาทันทีซึ่งหลงรักเขามาเป็นเวลานานแล้วสมิธขอให้เธอมาเป็นฉันฉันรู้ว่ามันฟังดูบ้าแต่มันเกิดขึ้นจริง เขาเปลี่ยนสีผมของเอมม่าซื้อเลนส์สีที่เหมือนกับดวงตาของฉันให้เธอและรูปร่างของเราและลักษณะหน้าตาของฉันกับเอมม่าก็คล้ายคลึงกันอยู่แล้วพอแต่งหน้าให้เหมือนกันหน่อยก็จะแทบจะเป็นเหมือนคนเดียวกันไปเลยแม้แต่แม่ของเราก็ไม่สามารถแยกแยะเราได้ตอนนี้เอมม่ากำลังบอกฉันทั้งหมดและฉันไม่อยากเชื่อที่เธอพูดเลยมันเป็นไปได้จริงๆหรอและตอนนี้ก็เหมือนกับว่าสมิธได้สร้างร่างโคลนส่วนตัวของฉันขึ้นมาเพื่อมาอยู่เคียงข้างเขาเสมอและจะไม่ทิ้งเขาแม้ว่าเขาจะทำตัวเป็นแฟนที่หึงหวงที่สุดในโลก เอมม่าบอกว่าทุกอย่างที่เธอทำมันก็เข้ากับชีวิตประจำวันของเธออยู่แล้วเพราะเธอก็มักจะชอบอะไรหลายๆอย่างเหมือนกับฉันและเธอก็มีความสุขที่ได้ทำแบบนี้ ในที่สุดเธอก็สามารถอยู่กับคนที่เธอรักได้ฉันไม่เข้าใจเธอและฉันก็ไม่อยากคิดถึงเหตุผลใดๆเลยบางทีฉันควรคุยกับสมิธเกี่ยวกับเรื่องนี้แต่สุดท้ายฉันก็ไม่ได้พูดคุยอะไรฉันมาเอาของของฉันไปจากอพาร์ตเมนต์และพยายามลืมเรื่องนี้ซึ่งเอมม่าก็เต็มใจที่จะมีชีวิตแบบนี้เพียงเพื่อจะได้อยู่กับเขาแม้ว่าตอนนี้เรื่องนี้มันจะผ่านมานานมากแล้วแต่ฉันก็ยังรู้สึกสั่นอยู่ทุกครั้งที่นึกถึงฉันรู้สึกว่าฉันเจอร่างโคลนของตัวเองในบางครั้งฉันถึงกับฝันร้าย ถ้าเป็นคุณคุณจะทำยังไงถ้าคุณอยู่ในสถานการณ์เดียวกันกับฉันคุณบอกฉันได้เพียงแสดงความคิดเห็นใต้คลิปวิดีโอนี้และคุณสามารถให้กำลังใจฉันได้โดยกดถูกใจคลิปวิดีโอนี้และติดตามช่องของเราด้วยนะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ